สิบเอ็ดประตูเมืองงาม เรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพระลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชา ข้าวหอมมะลิ
ยินดีต้อนรับคณะผู้ประเมินภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ท่านมนตรีศรีสถาพร ประธานกรรมการ ท่านรุ่งอรุณพรเจริญ กรรมการ ท่านวลัยลักษณ์สุขวิโรจน์ กรรมการและเลขานุการด้วยความยินดียิ่ง ขอต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยเทคโนโลยีพรเพชรร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
ชุมชนทั่วไทย ทุ่มเทพลังสร้างสรรค์
วิทยาลัยเทคโนโลยีพรเพชรร้อยเอ็ด เป็นสถานศึกษาวิชาชีพสำหรับคนรุ่นใหม่ ด้วยปรัชญาคุณธรรมและความรู้นำไปสู่ความเจริญ ได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อให้การศึกษาฝึกอบรมอาชีพให้กับผู้ที่สนใจเรียนรู้ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงและก้าวหน้า ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งสองศูนย์ หมู่ที่ สาม ถนนบายพาส ใกล้สี่แยกร้อยเอ็ดอาจสามารถ ตำบลรอบเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด บนเนื้อที่ สิบสอง ไร่ สาม งาน ยี่สิบสาม ตารางวา เดิมชื่อ โรงเรียนพรเพชรโปลีเทคนิคร้อยเอ็ด สังกัดสำนักบริหารงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน เพื่อรองรับนักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจจะศึกษาในระดับนี้ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ดำเนินการเปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ในประเภทวิชาพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรม และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ในประเภทวิชาบริหารธุรกิจและประเภทวิชาอุตสาหกรรม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนได้รับอนุญาตให้ยกฐานะจากโรงเรียนพรเพชรโปลิเทคนิคร้อยเอ็ด เป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีพรเพชรร้อยเอ็ดจนถึงปัจจุบัน สัญลักษณ์และเครื่องหมายประจำวิทยาลัย หนังสือรัศมีอยู่ภายในตรา เครื่องหมายย่อ พี เทค อยู่ด้านล่าง เพชรหมายถึงความอดทน ความเข้มแข็ง หนังสือหมายถึงความรู้ ความเฉลียวฉลาด รัศมีหมายถึงความเจริญก้าวหน้า พี เทค หมายถึงเครื่องหมายย่อของวิทยาลัย สีประจำสถานศึกษา ฟ้า หมายถึงความเฉลียวฉลาด ความอ่อนโยน และมีสัมมาคารวะ ม่วง หมายถึงความเข้มแข็ง อดทน สามัคคี วิทยาลัยเทคโนโลยีพรเพชรร้อยเอ็ด จัดการศึกษาเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา และผลิตผู้นำด้านอาชีพ ให้ตอบโจทย์ตามความต้องการในตลาดแรงงานด้านธุรกิจยุคใหม่ เปิดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช ทั้งระบบปกติและระบบทวิภาคี จำนวน ห้า สาขาวิชา ประกอบด้วย หนึ่ง สาขาวิชาช่างยนต์ สอง สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาม สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สี่ สาขาวิชาการบัญชี ห้า สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ทั้งระบบปกติและระบบทวิภาคี จำนวน หก สาขาวิชาประกอบด้วย หนึ่ง สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สอง สาขาวิชาไฟฟ้า สาม สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม สี่ สาขาวิชาการบัญชี ห้า สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล หก สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก จากหลักสูตรที่ได้มาตรฐาน เพียบพร้อมไปด้วยผู้บริหาร ครู บุคลากรมืออาชีพ เอาใจใส่ด้วยความอบอุ่น นอกจากนี้ยังมีห้องเรียนห้องปฏิบัติการ อาคารประกอบที่ได้มาตรฐาน ทันสมัย สร้างบรรยากาศการเรียนการสอนไปพร้อมกับการทำงานอย่างมืออาชีพ ให้ผู้เรียนมีทักษะวิชาชีพเป็นเลิศไปสู่มาตรฐานสากล ปัจจุบันวิทยาลัยบริหารงานโดย ดอกเตอร์พรสิงห์ชุปวา ผู้รับใบอนุญาต ประธานกรรมการบริหารสถานศึกษาในเครือพรเพชร ดอกเตอร์พวงเพชรชุปวา ผู้จัดการ นายพรพรตชุปวา ผู้อำนวยการ นายสุรวุฒิทูปทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไปและแผนงาน นางบัวบานทูปทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวประกายแก้วโคตา รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายถาวรชุปวา ที่ปรึกษาวิทยาลัย วิทยาลัยเทคโนโลยีพรเพชรร้อยเอ็ด ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งพัฒนาสถานศึกษาให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ วิชาชีพ โดยจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ทั้งความรู้คู่คุณธรรม ด้วยวิธีที่หลากหลาย และยืดหยุ่น เพื่อผลิตและพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้ได้มาตรฐานสากล สอดคล้องกับความต้องการของสังคม วิทยาลัยเทคโนโลยีพรเพชรร้อยเอ็ดได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาตามนโยบายและแผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยถือเป็นภารกิจหลักในการพัฒนาองค์กร เพื่อก้าวสู่มาตรฐานในการจัดคุณภาพสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการและด้านสัมฤทธิ์ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา วิทยาลัยเทคโนโลยีพรเพชรร้อยเอ็ดโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหารของสถานศึกษากำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณลักษณะของผู้สำเร็จการศึกษาอาชีวศึกษาที่พึงประสงค์ วิทยาลัยเทคโนโลยีพรเพชรร้อยเอ็ด ได้จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนและผู้สำเร็จการศึกษาให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรมและค่านิยมที่ดี มีทักษะวิชาชีพ ทักษะชีวิตตามมาตรฐานคุณวุฒิอาชีวศึกษาที่เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง มีความรู้ความเข้าใจในหลักการด้านทักษะวิชาชีพ มีทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีบุคลิกภาพและมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานและการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพอิสระ มีคุณลักษณะที่สถานประกอบการหรือหน่วยงานพึงประสงค์ มาตรฐานที่สอง การจัดการอาชีวศึกษา ได้มีการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชน สถานประกอบการตลาดแรงงาน มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ร่วมมือกับสถานประกอบการในการจัดการเรียนรู้ จะทราบงบประมาณเพื่อการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสม อีกทั้งจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้ทันสมัย มีการสร้างความร่วมมือกับบุคคล ชุมชน องค์กรต่างๆในการจัดการศึกษา การจัดทรัพยากรทางการศึกษา กระบวนการเรียนรู้ การบริหารทางวิชาการ วิชาชีพสู่ชุมชนและจิตอาสา โดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อพัฒนาผู้เรียนและคนในชุมชน สู่ชุมชนสังคมแห่งการเรียนรู้ ด้านนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์ งานวิจัย การจัดการบริการวิชาชีพสู่ชุมชน มีการจัดการเผยแพร่ข้อมูล เกี่ยวกับนวัตกรรม การวิจัยโครงงานและสิ่งประดิษฐ์ ร่วมในกระบวนการเรียนรู้ส่งเสริม การมีส่วนร่วมในการจัดการทุกภาคส่วน เน้นการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทั้งด้านทักษะคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนเกิดเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จ สร้างชื่อเสียงเป็นที่ภาคภูมิใจยิ่งแก่เราชาวเทคโนโลยีพรเพชรร้อยเอ็ดดังนี้ เกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลประเภทสถานศึกษาดีเด่น รางวัลสถานศึกษาดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรม สถานศึกษาได้ผ่านการประเมินประกันคุณภาพสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษารอบสามในระดับดี รางวัลประเภทบุคคลดีเด่น รางวัลผู้บริหารดีเด่น รางวัลครูดีเด่นด้านการสอน ครูดีเด่นด้านกิจกรรม รางวัลประเภทผลงานนักเรียนยอดเยี่ยม เกียรติบัตรการแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับชาติ เหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง ทุกปีการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายรชานนท์ประจิต สาขาวิชาช่างยนต์ หนึ่งเดียวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนร่วมแข่งทักษะวิชาชีพ สาขาวิชารถจักรยานยนต์ระดับประเทศ ครั้งที่สอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ของบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด วิทยาลัยเทคโนโลยีพรเพชรร้อยเอ็ด ยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำ โดยนักเรียนนักศึกษาจะได้มีรายได้ระหว่างเรียน และเมื่อจบการศึกษาจะได้มีงานทำที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน บริษัทการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด บริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกจำกัด บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลจำกัด บริษัทโซนี่เทคโนโลยีจำกัด บริษัทรถไฟฟ้ารฟทจำกัด บริษัทแคนนอนจำกัด บริษัท เอ็ม เค Restaurant Group จำกัดมหาชน และบริษัทแคลคอมจำกัดเป็นต้น นอกจากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ วิทยาลัยยังได้พัฒนาขีดความสามารถให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และประสบการณ์จริงกับสถานประกอบการใกล้บ้าน เพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพ ทักษะชีวิต และสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะในการเป็นผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ ตามแนวทางพัฒนาผู้ประกอบการ และประกอบอาชีพอิสระของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการศึกษาอาชีวศึกษา
พวกเราชาวอาชีวศึกษา นำพา
วิทยาลัยเทคโนโลยีพรเพชรร้อยเอ็ด กับรางวัลความสำเร็จที่เกิดขึ้นมากมาย เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายบริหาร ครูผู้สอน เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษา คณะกรรมการบริหารสถานศึกษา และที่สำคัญคือชุมชนพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียง ที่ช่วยกันบ่มเพาะความสำเร็จของวิทยาลัย ร่วมรังสรรค์สังคมประเทศชาติให้พัฒนาก้าวหน้าต่อไปในอนาคตอย่างมีคุณภาพ และมั่นใจได้ว่านักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจะเป็นผู้ที่เพียบพร้อมด้วยความรู้ทักษะคุณธรรมจริยธรรม และสามารถก้าวสู่มาตรฐานการแข่งขันบนเวทีเศรษฐกิจโลกดังปรัชญาของสถานศึกษาที่ว่า คุณธรรมและความรู้นำไปสู่ความเจริญได้อย่างแน่นอน ขอขอบพระคุณอย่างสูงยิ่ง